เออผีหาซาตานเออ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  เออเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
เออเออยิงตัวเองยิงตัวเองนั่นแหละ
เออเหมือนคนบ้าเหมือนดูคนบ้าตอนเนี้ย
เออ
โอ้ยเหี้ย
อีดา
ทำไมโดนน้องด้วยอ่ะ
อีนับเย้ตายหมดเลย
อีดากูใหม่ใหม่เลยกูใหม่เลยกูใหม่เลย
เออต้องสู้ใหม่อ้อย กูต้องสู้ใหม่เลยอีนบอีดอกอ้อยอ้อยลันเดี๋ยวลันอย่าเพิ่งยิงกูลันลันอีดอกโอ้ยกูลงตกลงมาโดนหนีบคอขาดเลย
อ้าวกูเข้ากันซีเลยกู
ขบวนระวังขบวน
วายพอดีไอ้วายแอะตายเลยระวังระวังระวังได้เปิดกระโปรงเปิดให้เห็นงูนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ใส่เกงในไม่เป็นไรไม่โป๊
เรนโบว์แดชอ้วนมากอีดอก
โอ้โห
ทุกคนพวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวมาก
ไม่รู้
แล้วทุกคนดูข้างนอกสินั่นแอปเปิลแจ็ค
ไหน
เนี่ย
จะมาตัวน้อยอะเหรอ
อ๋อมาริตาโพนี่อ่ะ
มายลิตเติ้ลโพนี่
โอ๊ย น่ารัก
โอ้
มายลิตเติ้ลโพนี
ย น่ารัก่น่ารักกี่โมงแล้วมึงดู แอปเปิลแจ็คเปลี่ยนไปทุกคนพวกเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้อ่ะ
ดูสิ แล้วจะออกไปยังไงล่ะ
อีตาคนนี้มันบอกว่าให้เราพังเสาอ่ะเราจะได้ออกจากที่นี่กันลองฟังดูปะ
อ่ะลองดู
ได้เลยพี่
เออนี่
ทำยังไง
ดัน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 
ทำดันไม่ได้อ่ะ
โอ้โอ้
ทำดันยังไงอ่ะ
ดันแน่ดันนี่ไงเนี่ยแตกแล้วเอ้ยได้แล้ว
โอ้ แล้วตันเลยขึ้นมาเลย
เอ้ย
ไปละ
เอามัน
เอ้ยสวยแล้ววะสวยสวยเว้ยสวยเว้ยสวยเว้ยสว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 ยตามลูกศรไปตามลูกศรไป
ทางนี้พี่
ตามลูกศรไปสวยทางนี้
ไปทางไหน
สวย
ทางโน้น
สวยไป
ทางนี้
ไปสวยสวย
ทางนี้พี่
ขึ้นมาสวยขึ้นมาแล้วสวยขึ้นมาสวยเลย โอ้
หมุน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 
หมุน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 ว่าว
นะเมื่อกี้ หมุนยังไงหมุนยังไง
หมุนว่าวหมุนว่าวหมุนว่าวเนี่ยหมุนว่าวเออ
หมุนหมุนว้าวหมุนว้าว มาตามมาตามมา
หมุนแล้วหมุนแล้ว
เออเออน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากปะเจ๊
โอ้แอปเปิลแจ็คน่ากลัวมากเลยอ่ะ
แอปเปิลแจ็คดึงขนหางน้องไปหนึ่งอัน
เมื่อกี้น่ากลัวมาก
แต่ดี แต่ดีนะหางน้องหดตัวได้
อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้เหมือนเราเก็บม้วนฟิล์มมาได้อ๋อ
คืออะไรอ่ะเออเริ่ม
เหมือนสามารถดูได้นะว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ไงแอปเปิลแจ็คจับเด็กมาแล้วก็เด็กก็จะพังเสาหนีไปแล้วก็ปีนขึ้นมาเหมือนกับเราเลย
โอ้
อ๋อเหมือนกับพวกเรา
ภาพจำมันภาพคุ้นๆเราไปคลิปไง
ว่าคุณคุณนะ ไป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 
นี่สามารถเข้ามาได้แล้วเฮ้ยแสลงแสลง
เออ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญหนึ่ง
เก็บแฉลงด้วยแฉลงด้วย
แสลงใช่
โอเคเก็บเก็บเก็บ
งัดท่องัดท่อ
แสลงอันท่อไอ้
ว้ายล่วง
โอ้ย
งัดก่อน
งัดลงมาโอเค
มาทางไหนทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทุกคนทางนี้
มีท่อตรงนี้ด้วยอ่ะ
โอ้
ลงท่อเอ้ย
เก็บ
ลงมาทุกคนลงมาลงมา
อันนั้นต้องซื้อเหรออันนี้มันไม่ได้ซื้อนี่
ไอ้ไอ้ต้องเตือนต้องซื้อ
เขาบอกถ้าเราอยากจะกระโดดตีเก่งๆเนี่ยให้เราเติม Robux
อุ้ยไม่เอาว่ะโดดเองได้
อ้าว จริงใครเขาจะมาตกแถวนี้วะ
จริง
ลาน โดดลงไปทำไม
โดนอะไรอ่ะ
เอ้า หนูมาแล้วหนูเกิดใหม่ได้
ลันโดดลงไปอ่ะลันคิดสั้นอ่ะนี่ไงมามาทางสีเขียวเห็นบ้านเนี่ยเนี่ยมากดปุ่มต่อ
อ๋อ
นี่นี่กดปุ่มไอ้ลันอย่าตก
ไง
ไอ้
หนูไม่ได้ผลักนะพี่น่าจะเป็นหางน้องหดตัวไปโดน
ไม่ใช่คอนเทนต์นะตกจริงนะ
ตกจริง
โอ้ไปไงน่ะ
ไปกดปุ่มก่อนตรงนั้นสีเหลืองอ่ะเออเออเออกดกด
กระโดด กดปุ่มก่อนพี่กดปุ่มตรงนั้น
เออแล้วก็โดดขึ้นมา
โอ้โดนทับโดนทับอีดอกโดนทับอ๋อ
กระโดดตามน้องมา
ติดอีดอก
ติดติดติดปุ่ม กระโดดตามรันมา
ตามมาตามมาเออเออตีเหลืองมาเขียวเขียว
กระโดดตามสีเหลืองแล้วก็กระโดดสีเขียว
ยากไปปะ
ไม่ยาก
เขียว
อีสวย
ยากเกินน่ะ
มึงเล่นเก่งๆเลยดิมึงอย่ามาแอปไม่เก่งดิ
ไม่แอบเออลั่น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 
เออเออเออ เออต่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 อเอา
อ่าทางนี้
ร้านเอา กดตุ่มสีฟ้าเลยทุกคนมาดู
ตุ่มกดตุ่มกดตุ่มเฮ้ยอย่าผลักนะ
สีฟ้า
อันเร็วอีสวยเร็วสวยเร็ว
อย่าผลักนะ
lady boy first เร็ว lady boy first ไปเร็ว
โอเค
ไปเร็วไปเร็วเออ
เอ้า เอ้า
มาเร็วกัน
เอ้า
มีคนติดมีคนติดทางนี้ลูกศรบอกไปทางนี้ลูกศรบอกไปทางนี้
ทำอะไรทำอะไร
ลูกศรบอกให้ลงไปทุกคนไอ้นี่บอกว่าให้เราอ่ะปิดพัดลมด้วยไม่งั้นเราโดนบดเป็นเนื้อ
หนูไม่เชื่อ
ไหน
วะ
ลานโอ้ยเละเลยเละไปเลย
ของจริง อ๋อนี่ไม่เป็นอ๋อเป็นตัวอย่างเฉยๆไม่ไม่ได้เป็นบท
ตัวอย่างเหรอ อ่ะกดกดปิดกดปิดอ่
ตัวอย่าง
จริง
อ่า เอาเป็นตัวอย่างทุกคนไงทุกคนจะได้ไม่ทำผิดพลาดเหมือนเรา
า อ๋อ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อโดนพัดโดนพัดอ่าน่วง
เอาอีกไปดูแล้วอีกไปดูแล้ว
ต้องปิดกัน
อีกไปดูแล้วอ่ะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดปิดปิดแล้วปิดต่อ
เองรอด้วยเองรอด้วยเองเอง
มาแล้ว
เอง อีสวยที่เดียวกูเลย
อ๋อไม่ตกไปเรื่อยหรอ
เออ อึบอึบ
เลี้ยวระวังตอนเลี้ยวระวังตอนเลี้ยวระวัง
เออเออรอดแล้วเออขึ้นยังไงวะอ๋ออ๋อตรงนี้ขึ้นได้อึบอึบ
เออ
อ่าหัวติด
อึบ
กดอีกเอออันนี้นี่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 ทุกคนไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ตุ่มหนึ่งอีตุ่มหนึ่ง
เราต้องออกจากที่นี่ได้แล้วก็ไปบอกทุกคนว่า
อุ้ยหนูล้อ
My Little Pony อ่ะมันน่ากลัวกว่าที่คิดอ้าวล่วงเลย
โอเค อุ้ยแจ๊ดหล่น
กลายเป็นสัตว์กินเนื้อไปแล้ว
ใช่กดตุ่มกัน
หนูเพิ่งมาพี่
ทุกคนรอฉันด้วยดิรอฉันด้วย
รออยู่รออยู่
รออยู่รออยู่อุ้ยนี่ไงหนูรอพี่แจ๊สอยู่เนี่ย
อึบโอเคโอเค อ่าไม่น่าเชื่อเออ
อ๋อไปพร้อมกันไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปได้ไกลด้วยไกล
ไอ้แค่นี้ต้องหยิบปะ
เฮ้ย cutscene cutscene
ยังไงอะ
อุ้ยไอเด็กนี่คือใครอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เสียงอะไรแอปเปิลแจ็ค
อุ้ยแอปเปิลแจ็คออกมา พวกเธอระวังนะแอปเปิลแจ็คเนี่ยมันตามพวกเธอมาแล้วตรงนั้นมีส่วนประกอบของปืนอยู่ไปหยิบมันมาแล้วก็จัดการใหญ่แอปเปิลแจ็คเลยเราต้องยิงพวกมันให้ได้
สู้เสร็จแล้วก็จะได้นี่ไงออกไปข้างนอก
ได้ออกไปใช่ทุกคนทุกคนทางนี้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 
ไหนเอาพี่แจ๊ส
ไหน
นี่ไง
ไปไป
เอานึกว่าให้กระโดดลงไปจริงๆนะน่ะ
โอ้ย ไม่ใช่มาทางนี้นี่นี่นี่หยิบปืนหยิบปืนหยิบปืนเห็นปืนไหมเห็นปืนปะ นี่ฉันได้ปืนมาแล้วส่วนประกอบปืน
ได้เหมือนกันหนูได้เหมือนกันพี่สวยพี่สวยไปมา
ไหนหยิบยังไง ทำยังไงต่อ
ปึ๊บ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้พี่ทำตามรันมา
นี่อันที่อันที่สองได้แล้ว
โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยหวาดเสียวมาก
ตัวเดี๋ยวอย่ามองข้างล่างอย่ามองข้างล่าง
ว้ากับดักดีบตายเอา
เอาพี่แจ๊ส พี่โดนหนีบเลย
โอเค ได้สองแล้วไงต่อ
อีมันพาตายอ่ะเช็คแท็บได้ตีน
ดูด้วย
ลาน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 
เก็บเหรียญแป๊บนึงกูเก็บเหรียญก่อน
ไม่ใช่จะเก็บเหรียญอีก
ร้านร้านร้านที่แบบว่าวิ่งไงอีดาวร้านที่แบบว่าวิ่ง กูจะกัดกูจะกัด
เกือบตายแต่รอดกลับมาได้
ขึ้นมาขึ้นมาทุกคนขึ้นมา
เกือบแล้ว
ช่วยด้วย
เอาที่มาเที่ยวกูล่วงกูล่วงกูล่วง
ช่วยด้วย
อ้ายอ้ายช่วยด้ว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 ยช่วย
ได้ ได้
ปลาช่วยหมูเด้งด้วยปลาช่วยหมูเด้งด้วย
ด้วย
ได้ปืนแล้วได้ปืนละ
นี่เหรอนี่เหรอ
ยิงยิง
เออใส่นะ
รอพี่แจ๊ดรอพี่แจ๊ด
เฮ้อเออได้แล้วเออ
รอพี่แจ๊ดรอเพื่อนมา
เฮ้ยจัดการไปเลยปะยิงมากเลยมาดิมาดิวาย
อุ้ยมีเลือดด้วยมีเลือดด้วยเหรอโอ้ย
วายวายโอ้ยไม่ได้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยตายตาตายตีม้า
ยิงยิง
เอ
แก่เอ้
ย
อ
แตกสลายล็อกยิงล็อก
มันตายแล้วตายแล้วโอ้ยยิงกูนะ ยิงกูทำไมอีน็อต
อ้าว
โอ้มันยิงเพื่อนได้อีดอก
หนูยิงไม่ได้เรายิงได้เปล่า ยิงได้
ได้เหรอ
เออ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 ผมผมไม่เวียนอยู่ดีกันหรอกอีสวย
พี่แหละยิงได้เหรอ พี่ไม่ได้ทำ
จัดการจัดการจัดการ
อีสวย อีสวย
หรอจริงเหรอ
อีสวยเป็นบ้ามาอีสวยมาแล้วอีดอกมาแล้ว
จริงป่ะ กูประตูยังไม่เปิดเลยประตูกูไม่เปิด
ยิง
มาเปิดสิยิงประตูสิ
ประตู มันไปไม่ได้
เฮ้ยเรลิตี้
กูต้องฆ่ามันกูต้องฆ่ามันน่ะ
เอามือมือไม่ฆ่าไปก่อน
โอ้
โอ้ยเขาฆ่ากันตั้งนานเลยอีดอก ทุกคนมาดูทุกคนมาดูคนยิงยิงผีหาซาตานดูดูยิงอะไร
เอาดู แล้วเสร็จไร แล้วเสร็จไร นี่แล้วเสร็จไรเออ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเว้ย
คนบ้ามักเจอได้ทั่วไปโอ้ยเออเออทุกคนเมื่อกี้มีไอ้ไม้อีกตัวหนึ่งมาน่าจะเรตี้อ่ะทุกคนเราต้องฆ่าไม้กี่ตัวกันแน่เนี่ยไปโน่
มันหมดส่วนแล้วมั้ง
หนูว่าอาจจะต้องเจ็ดตัวตามสายลุง
หรอ โอ้โหวายนี่เนี่ยตัวเอ็มเลยโอ้ยโอ้ยฆ่ามันฆ่ามันโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาโอ้ย
ว้าวโอ้ โห ควักปืน ควักปืนออกมายิงควักปืนออกมายิง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ใช่ยิงกูไม่ใช่ยิงกูไม่ใช่ยิงกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้ากูขมำเลยทีเดียว
พี่แจ๊ด
ว่าไง
ข้างหน้าไปอีกฝูงหนึ่งอะพี่
ไหนอะ
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมปืน
น่ะ
เตรียมปืนเตรียมปืนยิงต่อผู้ร้าย
แคทเธอรีนยิง
ผู้ร้าย
ยิงมันเออเออ
ยิง
นาย
เออ
มายลิโพนี่
ว้าวเย่โอ้ยโอ้ยอีดอกหัวกูเลยเลย
ใครหนูตาย
ใครตายป้านบตายป้ามันนบตายป้า
ไม่ตายไม่ตายทุกคนปลอดภัย
โอเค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 
นั่นลูกศรลูกศรทางออกไปเร็วไปเร็ว
โอเคโอเค
โอ้โห
โพนี่
ไปรักษามาก
ว้ายข้างหลังเต็มเลย
ว้าย
อุ้ยเต็มเลยอะ
อุ้ยพัง อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ
อุ้ยฟันเยอะมาก
โอ้
ไปหาหมอฟันบ้างนะ
โอ้จัดฟันหน่อยนะพวกเราต้องหากุญแจรีบอ่ะเดี๋ยวฉันอาจจะดูแถวๆนี้นะส่วนพวกเธออ่ะไปดูข้างในห้องกินข้าวแล้วกันเขาบอกว่าให้เราหากุญแจเร็วทุกคนหากุญแจ
เจ๊ดูเห็นตูด
ไหนตัวไหน
ตูด
อีพิงกี้พายแน่เลยเฮ้ย
อ่ะ คาซีนคาซีน
ตูด
พิงกี้พายพิงกี้พาย
ยิงปะยิงปะ
โดนคาซีน
พิงกี้พายกำลังกินอะไรมนุษย์หรอ
อุ้ย ต้มเล้งไงต้มเล้ง
<laughs> เซต้มเล้งหรอ
แจ๊ดแน่เลย
เล้งแซ่บเออเล้งแซ่บเล้งแซ่บ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวโดนขังเลยอ้าวว้าย
อยากกินเล้ง
อุ้ย
เฮ้ยสู้กับบอสสู้กับบอสสู้กับบอสว้าย
ว้า ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาไปเลี้ยงอยากโอ้ยพันหนู
ช่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกูนะ
ผ่าน
อ๋ออย่ายิงกูอย่ายิงกู
มันประสานมัน
อย่ายิงกู
ยิงยิ
อย่าเข้ามา
ทำไมมันเลือกกูวะอีดอกทองไอ้
ทุกคนจะเห็นไม่เหมือนกันทุกคนจะเห็นไม่เหมือนกัน
พิงกี้พิงกี้หยุดพิงกี้พิงกี้
ทำไมไม่เจ็บมันไม่เจ็บอ่ะมันไม่เจ็บเลยอ่ะ
อ๋อ บอสบอสบอสมันต้องรอต้องรอตีก่อนพี
เราต้องหากุญแจหรอเราต้องหากุญแจหรือเป่ล่า
อ๋อต้องต้องให้มันกระแทกอ๋อต้องล่อล่อให้มันชนเสาใช่ใช่ล่อให้มันชนเสา
โลก่อน
สี่สิบสี่แล้วคุณนะ
นี่นี่มันชนเสามันชนเสามันจะเจ็บถ้ามันฟันแล้วมันจะเกาะหาย
โอเคโอเค โอเค
อีน้องระวังหัวนอบนอบอ้าว โอ้โอ้ยล่อให้มันชนกำแพง
โอ้กระโดดกันหน้ากูเลยอีดอกเอ้า
เออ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 อ้อ ไอเองสองรอบไอเอง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ยไม่จี
โอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วยครูบาช่วยด้วย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยเออถูกโอ้ย
พิงกี้พายบ้าไปแล้วอ่ะ
โอ้ยทำไมเห็นไม่เหมือนกันหรอจะอยู่ทำไมจะอยู่ตรงกลางอะ
ไม่เหมือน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 มันคนละตัวคนละตัวนี่นี่นี่
โอ้ยฉัน ทำไงอะ
ก็รอให้มันแบบฟันก่อนแล้วเราค่อยยิงมันเนี่ย
นี่ตีตูดตี
นี่นะ
โอ้ยฉันเหลือสิบอ้าว
ตูดตายสิ
เออเออ
ฉันตาย
ตายสิ
เออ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 
แล้วฉันตายแล้ว
สู้สู้อีเสือทำได้ทำได้
ทำไงอะ
ฟันกูนี่มึงฟันกูนี่
ตายเริ่มใหม่ถ้าตายเริ่มใหม่
รอให้มันฟันรอให้มันฟันแล้วยิงมันเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอืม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 เออเออเออ
นี่แน่ แต่พิกกี้พาย
โอ๊ยอี
อ้าวใครกระเด็นวะ
อี ทีเดียวเลยอีสัตว์อ่ะ
เออเออเออ
ตายเลย
ดูเตอร์โอ๊ย
เออ ไอ้ตายตายอีพิงกี้พายตายตายเออตัวแตกเลยครับ
สิ วุ่นวายมาก
ฟัน
อุ้ยได้กุญแจได้กุญแจทุกคนได้กุญแจแล้วอีตัวเลยพวกคนเดียวทุกทุกคนดูทุกคนดูทุกคนมาดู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 ตลกดูตลก
ฟัน พันสามพันสาม พันสาม
เออตลกดูตลก
พันสาม บับ
เออเขาทำอะไรครับเขาเล่นคนเดียวเหรอทุกคนดูดิ
บับโอ๊ย โอ๊ยหกสิบสอง
เขากลัวอะไรอ่ะ เอ้ยให้เรียกให้เรียกโรงพยาบาลไหมคะ
อ๋อ หนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว
เก้าร้อยเก้าร้อย
ว่าไง
พี่สวยกำลังสู้กับเอสโตเวิร์ดของตัวเอง
โอ๊ยสู้กับตัวเองอยู่
อ๋อ
อ่า
ทุกคนอย่าเก็บอย่าลืมเก็บม้วนฟิล์มม้วนฟิล์มตรงนี้นี่ไง
ได้ค่ะเรียบร้อยอุ้ย cutscene ค่ะพี่แจ๊ค
เอ้า แล้วนะฉันไม่ได้เก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วไขไข
อะตรงนู้นน่ะตรงอะตรงที่สองอ่ะ
ไม่ได้มันแค่แบบให้อ่านเฉยๆอุ้ย
โอ๊ย
cutscene แล้ว
เฮ้ย
ลงไปไหนอะ ตัวอุ้ยนั่นไงตัวอะไรอีกอะเรียตี้ปะ
ช่วยด้วยครูบาช่วยด้วย
ใครอะ อุ้ยลิฟต์ตก
ดูสิ
อุ้ย อุ้ยที่ไหนกันแน่นะเราลิฟต์ตกอะ
เฮ้ยพวกเรานี่มันไว้
แล้วนี่เป็นควายป้าเมื่อกี้เป็นม้าทำไมเขายาวจัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีควาย
ไม่ใช่หรอ
ดูสิพวกเรานั่นคือทางเข้าของแลบอะแต่พวกเราเนี่ยต้องหาการ์ดเพื่อจะเปิดประตูมัน
เฮ้ยเลเซอร์จริงปะเนี่ย
อุ้ยนั่นไงตายเลย
จริงจริง
ของจริง
เอาไงล่ะ
โอเค
ทุกคนเขาบอกให้เราหาการ์ดเพื่อเปิดประตูอะไปเร็วปะเราต้องแบบเอ็มวีไอ้นี่แหละมินิสเปียร์ มันเจอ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 ได
โอ้ตายหนึ่ง้
อ้าวล่วงเลย กูตายด้วยตายด้วย
บินดิสเปียร์ไปละ
ไปเราด้วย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 เพื่อนเพื่อน
อุ้ยมีคนนำไปนู่นแล้ว
ไม่น่าเชื่ออีสวยนำได้ไงอ่ะ
ฉันมาแล้วสอบแล้ว
เดี๋ยวนะโอ้โหพี่พี่ทำไม
โอ้โหเช็คเช็คแท็บเช็คแท็บด้วยเท้า
นี่เป็นไงวะ
จะตัดด้วยฝา
ว้ายยิงกูจะนาน
อ้าว อีนอบเลยอีนอบเลย
อุ้ยอุ้ยเหยียบชอบเหยียบ
เฮ้ย
เดินได้
นี่จะทำงี้อ่ะ
เดินได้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 
อีนะ
ว้าย
พี่แจ๊ดหนูสวยไหม
ว่าไง ไหนอุ้ย
หนูสวยไหม
ทำไมหัวร้านอ้าวใครสะดุด
สวยไหม
ทำอะไรได้นะ
เดี๋ยวมาเอาคีย์การ์ดเร็ว
อยากสวยบ้างอะ
เอาคีย์การ์ดเร็วอ่ะนี่แน่รูดปื๊ดรูดปื๊ดปื๊ด
วิธีการทางลัด
ไม่ใช่
มีคนเข้าไปแล้วอ่ะใครอ่ะ
ประตูเปิด
เฮ้ย
ร้านเข้าไปแล้ว
ยังไม่
แรริตี้เต็มไปหมดเลย
ฉันยังไม่เปิดเลย
เดี๋ยวก็ยังไม่เปิดเหมือนกัน
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะข้างล่างปั่นไส้แตกแล้วน่ะอุ้ย
ยัง
จริงเหรอ
ดูดิ ทุกคนดูนู่น
อุ้ยมันอยู่ในโหล
อยู่ในโหลตัวทดลองเหรออุ้ยโรงงานโคลนนิ่งเหรอเนี่ยเราต้องแบบโอ้อะไรตกใจหมด
เฮ้ยแล้วอันเนี้ย
หนูร่วง
ต้องต้องเหยียบหัวมันแน่เลยพี่ว่า
เราต้องทุบเราต้องทุบไอ้นี่ป้าทุบ
โอ้
ไม่ขึ้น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 นี่ไงทุบทำไม
โหลปะ
โอ้
มันก็ออกมาทีมจะทุบทำไม
ช่วยมันไง
เจอไป
เราต้องช่วยเหลือมัน
หรอมันจะฆ่ามึงอยู่นะเมื่อกี้ไปไปไป
โคนิ่ง
คนละตัวปะอันนี้อาจเป็น
หรอ
อันนี้
ตัวดี
เออดูรอยยิ้มที่เป็นมิตรนั่นสิ
โอ้
อ๋อ
เออ
แต่อันนี้เขาไม่นิ่งเลยนะมันจะจะ
วาย โดนปั่นเลย
ใครผลักมันผลักไม่ทำไม
อย่างไกลอ่ะอิงแน่เลยอิงมันรอดอยู่คนเดียว
โอ้
จริง
จริง
ลันลันกลับไว้ลันกลับไว้ช่วยด้วยสวยสวยขอมือเลยสวยขอมือเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ลัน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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ค่อยๆมาทุกคนค่อยๆมา
เขาจะสู้อะ
เราต้องไปพร้อมกันไปพร้อมกันนะ
นะ
ดูดีดูดีมันจะมีแบบว่ามาหาเราเห็นว่ามาหาเราแล้วก็
อ่
มาแล้วทุก
โดด
า
คน
เลยเออ
กระโดด
ฮึบ
ทุกคน
เออเออ
เลย
ตั้งใจนะทุกคนต้องใช้สมาธิเยอะ
เออโดดเลยอ้าย
พี่แจ๊ดพี่แจ๊ด
อะไร
โอเคให้สบายใจหน่อย
เออ เออเออมาแล้วอ้าว
อ้าว เดินไม่ขึ้น
ดบตดไปขึ้นยายลูกไปขึ้น
ๆรอจังหวะดีๆจังหวะดีๆ
โอเคโอเคฮือสวยสวยเออจุดตรวจแล้วครับ
พี่เขาไปถึงกันแล้วพี่นพ
จริงเราไงดีอะรันอ้าว ลาก่อนนะรันคนที่อยู่คนสุดท้ายน่ะ
เออสวยสวยดู อีพวกที่แบบว่าโตแล้วแต่เล่นเด็กเกมเด็กไม่ผ่านดูดิ
โอ้ จริง โตมันได้ไงก็ไม่รู้
โอ้โห
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วทุกคนต้อง
มามา
เลิศแล้วขึ้นบันไดขึ้นบันได
กดตัวนี้ เขาบอกให้เรากดอันเนี้ยนี่แน่
จิ้ม
อ่านี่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  tower tower defense นี่
โหนี่ติดอ่ะ
นี่
โอ้ย
อันนั้นอะไร
นี่
ยากอีกแล้วโอ้ย
โอ้อันนี้ง่ายกว่านั้นอีกมึง
กระโดดเก่งมากเกมเนี้ย
อึบอึบ
จริง
โอ้ย
เออเออนี่นี่ค่อยๆค่อยๆมาเออกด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 ไปเร็วทุกคน
ไปไม่ได้นะเนี่ย
ก็ใช้ได้อยู่
เอาอิงลงไปทำไมอะ
อ้าว
เลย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 
รอดรอดรอดแล้วเออพวกเรารอดแล้วเร็วเร็วทุกคนเร็วเร็ว
เงี้ย
รอดไปกันต่อ นี่นี่นี่อุ้ยเลเซอร์อีกแล้วว่ะ
ไงต่อ
มีปืนให้ซื้อด้วยอ่ะแปลว่าเจอแน่นอนเจอบอสแน่ๆทุกคนไประวังนะตัวขาดนะ
เลิศจุด save จุด save จุด save
เฮ้ย
เลซงเลเซอร์
นี่แน่
ห้องใหญ่มาก
เอออ้าว
เออตายเลย
อ้าว
หมด
ทุกคน
ลันสกัดขาไปเนี่ยเมื่อกี้
หนูต้องเป็นที่หนึ่งพี่
โอ้ยอะไรตัวอะไรที่มันยากจัง
ไม่ยากเลยมึงน่าจะตายเอาอะไรมายากยากกี่โมง
ได้มาแล้วอีดอกไว้รอกูล่ะ
เออไม่รอจับไม่รออ้าวเริ่มไป โดด
ทางนี้ทางนี้
โดด
ทางทางนี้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 ทาง
เร็วๆ
อ๋อ
นี้
อ๋อ
ไม่เอา
อ้าว
อ่ะพี่แจ๊ดมาพี่แจ๊ด
แล้วไม่ไปรอบกันล่ะ
อ่าโอ้ยเอาไป
ว้ายทำไมตกอ่ะสวยกากว่ะนี่คือเครื่องปฏิกรณ์เราต้องปิดเครื่องเพื่อระบายความร้อนในแผงควบคุมเนี่ยมีลูกชายสุดเพี้ยนของศาสตราจารย์ควบคุมอยู่ไปจัดการเขาซะพอเครื่องมันเย็นลงเนี่ยพวกเราจะสามารถเข้าประตูได้เขาบอกว่าให้เราไปหาไอเด็กคนนั้นก่อน
ว้าย
ว้ายศพอะไรอะ
มันอยู่ข้างบนนี้ทุกคนตามมา
ศพโพนี่เหรอ
ไม่ใช่ไอเด็กไอเด็กนะไอเด็กที่แบบว่าคุมเครื่องอยู่อะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ศาสตราจารย์
นี่มันเป็นลูกของศาสตราจารย์คนหนึ่ง
อ
อุ้ยศาสต่
อ๋อ
า
ราจารย์
วาย มันย้อนกลับ
เขามองเราเขามองเราด้วยเขามองเราด้วย
เอออ้าวแล้วกูตายคนเดียวล่ะทำไมกูตายคนเดียวล่ะ
ดูมันขี้โกงอ่ะดูดิจะระวังนะมันเตรียมเตรียมปืนผู้ร้ายอยู่น่ะ
โดดโดดโดด
อ๋อสู้แม่งเลย วายเตรียมปืนค่ะเออ
โอ้ย
ว้าย
เออ
ยิงยิงยิงไม่หมดยิงไม่หมด
เออเออ เออ
ยิงไม่หมดอีดอก
เออเออยิงแม่งเลยดิ
ยิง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 โดนแต่แรริตี้
ยิงยิง ทำไม
อีดอกตายจริง
โดนแต่แรริตี้
ทำไม
อีดอกตายจริง
เมื่อกี้คือยิง
พวกเรามากันสามคนนี่แหละ
อีดอกตายจริง
ไม่ไม่ไม่ยิงมานะยิงอีนบเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
โอ้
อีสวยมานี่เร็วเดี๋ยวมึงโดนอีนบยิงหรอก
หนูหลบให้หนูหลบให้
ไหน
อ่าเชิญเลยนบอ่าเชิญพี่คนเดียวนะครับ
เออยิงเลย
เออ
จัดการเลย
เออผีหาซาตานเออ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  เออเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
เออเออยิงตัวเองยิงตัวเองนั่นแหละ
เออเหมือนคนบ้าเหมือนดูคนบ้าตอนเนี้ย
เออ
โอ้ยเหี้ย
อีดอก
ทำไมโดนน้องด้วยอ่ะ
อีนบเหี้ยตายหมดเลย
อีดอก โอ้โอ้ยแล้วใหม่ปะเนี่ยเหมือนใหม่เหมือนต้องสู้ใหม่ใหม่เลยกูใหม่เลยกูใหม่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออต้องสู้ใหม่โอ้ย กูต้องสู้ใหม่เลยอีนบอีดอกโอ้ยโอ้ยลันเดี๋ยวลันอย่าเพิ่งยิงกูลันลันอีดอกโอ้ย กูลงตกลงมาโดนหนีบคอขาดเลย
อ้าวกูเข้ากันซีเลยกู กูเจออะไรเนี่ยทุกคนลองยังไม่ลงท่อมาหรอ
กูยังไม่ลงค่ะ
เอ้ากูกระเด็นลงมาได้ไงวะ
ทุกคนฉันมาแล้วทุกคนฉันมาแล้วฉันมาแล้วทุกคนฉันมาแล้ว
ลงมาสิลงมาสิ
ลง
ดูคา
ต้อง
มา
ซีนดูคาซีน
ลงไปลงไป นี่แน่ลงแล้วเอื้อเอ้ย อุ้ยไอเด็กนี่ทำอะไรอ่ะ เอ้า มาตัวเล็กว่ะต้องช่วยเหรอเอาทำไมอ่ะ อุ้ย มันไล่กัดไอเด็กนั้นน่ะ
งำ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 
อุ้ยเราต้องปิดนี่แน่เออปิดหรือเปิดวะ ปิด ปิดโอเค
ปิดอะไร
ปิดเตาไงมึงปิดยังอ่ะมันคัดซีนมันปิดให้ไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะฉันได้มาสู้กับบอสเลยเหรอ
อ้าวแล้วอีตัวอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ทุก
อ่ะเมื่อกี้พี่เสือยืนยืนอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
เอาไปไหนอะ
ไม่
อีตัวอยู่
ทุกคน
ฉันก็เลยลงมา
ไหนอ่ะ
แล้วฉันก็มาเจอบอสที่มันมันกัดโพนี่ตัวสีม่วงอ่ะกัดไปยัง
ยัง
เอายังนั้นเราต้องลงลง
อ้าวลูกกูกระเด็นมาไหนเนี่ย
อ้าว
ลงมานี่ฮะลงลงมา
อ่ะ
ลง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 อีตัวหาย
นี่ฮะลงมานี่
อีตัวเข้ามิติควอนตัม
เรามาเปิด
แต่
เรามาเปิดประตูตรงนี้ตรงนี้
กู
อ๋ออ๋ออ๋อ
มา
กูเหมือนลงท่อมันลึกเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เขาไปไหนอะ
โอ
กูแสด้งว่ากูรัดด่านนะเนี่ยพวกมึงต้องโดดมาเจอกูตรงนี้แน่ๆเนี่ย
ไม่น่ะกูไปอีกไกลกูต้องหาเลเซอร์อีกเดี๋ยวมึง
ของกูลงมาชั้นลาวาแล้ววะ
งั้นรอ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 กำลังไปกำลังไปรับรอเลยกำลังไปรับพวกเราไปรับ
โอเคได้ แล้วใครยิงกูจะรู้มิติมันเนี่ยอีดอก
อ่าอิงพี่อิงอิงอิง
รอดเกินอีดอก
อิงทำอิงทำ
เอออิงอิงคนเดียวเท่านั้นอิงคนเดียวเท่านั้น
เลยปะ
อิงอิงใช่อิงทำอิงทำ
ก็ว่าจะเลิศอ่ะ สบายเลยทีเนี้ย
ฉันซื้อฉันฉันซื้อนี่ก่อนฉันซื้อรถก่อนไม่รู้เอาไปทำอะไรซื้อไปก่อน พี่ซื้อก่อนแล้วไปดูแลเอง
แล้วเอาไปทำอะไรอะพี่
ไม่รู้ว่าลองใช้ดูมะ
อุ้ย อะไรพี่แล้วขับ
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นได้ปะขึ้นมาได้ขึ้นได้ปะ
ฉันฉัน ฉันฉันลองตายก่อน
ขึ้นไม่ได
แล้วหนู
เผื่อฉัน
้
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นขึ้นไม่ได้เหรอโอ
ได้คนเดียว
ไม่ได
้มืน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 อ่ะ
้ แล้วหนูว่ามันแปลกๆนะพี่นะเออหนูว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องพี่
ปีบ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  อ๋อรถโดดได้ปีบปีบแน่แน่แน่ ไปแล้วไปแล้วแม
อ๋อมันไวเหรอมันไวขึ้น
นแม น เอ้ามาเจออีสวยแล้ว
ไหนเจอยัง
ไม่รู้เจอ cutscene อ่ะ
ทัสซี่แบบไปแบบไหนพูดดิ
มันบอกให้เราเข้าประตูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่อีกแล้ว
เว้ย
เอาฉันเป็นโพนี่ตัวใหญ่เลยอะ
เว้ย
หรอแปลว่ายังไม่ถึง
เว้ย
ทำไมพี่สวยทะลุมิติ
เออ
ไม่รู้ พลังมันตื่นมั้ง
อันนี้
อ่าลงลงมาลงมาเจออีสวยแล้วโอเค
ไหนอยู่ไหน
นู่นน่ะมึงยืนนิ่งอยู่นั่นอีสวยอยู่นู่นอีสวยอยู่นู่นไปเราไปช่วยมันเร็ว
มาช่วยพี่สวยก่อน
เร็วเร็ว เจ้าหญิง
พี่จ๊ะทำไมพี่เฟี้ยวจัง
ฉันเป็นพวก
เออ
เลยอ่ะ
นี้ยักษ์
โอ้ยมีฉลามยักษ์เลยเหรอ
ไหนฮะ
ไปเลยไปนี่มาดูมาดูมา
เมื่อกี้
ปัตเตอร์ชาย
ดูมาดู มาดูมาดูมาดู
อ๋อ
ร้าย
ชื่ออะไรนะปัตตชาย
ปัตเตอร์ชาย
บัตเตอร์ชายเหรอ
โอ้ยมีนี่ด้วยทไวไลท์ก็มา
โดน
เอามันแดกทไวไลท์เลยอ่ะ
เอ้ยเห็นปะล่ะ
หิว
ก็ฉันเองนี่แหละคือทไวไลท์แต่ฉันแปลงร่างเป็นคน
มา หรอไม่ใช่หรอก
อ๋อ
ก็ดูสิโอ้ยไม่ยี่ขี่รถอ่ะ
เออแต่สีคล้ายอยู่นะ <laughs> แวะซื้อมาแต่ว่าบัตเตอร์ชายอ่ะมันในในหนังมันไอ้นี่นี่มันเป็นเป็น
ตัวดีเหรอว้ายไม้พังไม้ไม้พัง
โอ้
อะไรอะอะไรอะเฮ้ย
กะจะไปยืนฟังข้างหน้า
มีคนตายอ่ะ คือมันเป็นตัวที่บอกว่าเอ่อยูนิคอร์นทาสแบบว่ารักสัตว์ทาสใจดีอ่ะ
อ้าว
อิงอิงมาเร็วอิงมาเร็วมันต้องอ้ามาเร็วๆอ๋อไปเก็บตังค์มา
มาแล้วมาแล้วไปเก็บตังค์ไปเก็บตังค์
เอามีตังค์ด้วยเหรอ
ว้ายวายลาวาลาวาลมวายวายวาย
อ่ะ
อุ้ยอ้าวโดน
วาย
มัมมัม
งับเลยเหรอ
ล้มโปะมัมมัม
เออน่ากลัวน่ากลัว
ล้มโปะมัมมัม
เออ
โดนงับ
เออ
ทุกคนมาเร็วทุกคนมาเร็ว
ไปยังไงอ่ะ
มัม
โดดไง
อ๋อแจ๊ดเขาที่เขาตกลาวาตรงนั้นน่ะมีแต่เด็กเท่านั้น
อ๋อ โอ้ยติดอะหยิบอ๋อมันยากจัง
โอ้ไม่มีใครเขาตกลาวากันหรอกแต่พวกมันเล่นไม่เป็นเท่านั้นแหละ
แหละ เต็งให้
เอ้ย
ใครเขาตกลาวากัน
โอ้ยอย่าทำไมฉันโดดที่สามไม่ได้อ่ะ
เออเออ ได้ดิได้ดิดูดีดูดีดี
มันต้องบินได้นะเนี่ยฉันว่า
อีสวยสู้ๆมึงทำได้ทำได้มึงจะไปหารพัตเตอร์ชายเหรอ
กลายเป็นนักศึกษา
จริงเหรอ
เออ
บัตรไปมาอะไรกันตัว
พัดพัดพัดพัตเตอร์ชาย
บัตเตอร์อ่ะ
พัตเตอร์
อ๋อ
ไม่ใช่บัตเตอร์พัตเตอร์ชาย
อุ้ยเก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อน
ลิ้นกูพันลิ้นกูพันแล้วเนี่ยเอากูลืมเก็บบ้าชิบหายแล้วยอมตายยอมตาย
ลาก่อน
ตรงนี้เองตรงนี้เอง
กระโดดจับ
อ๋อกลับได้กลับได้นี่นี่
ตรงนี้เองมาเข้ามาเข้ามา
เอาไม่ใช่ อุ้ยสควิดเกมเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะเออต้องแบบเหยียบให้ถูกเหรอ
นิ้ว
ขวาร้ายซ้ายดี
เออ
เขียวก็ดี
อุ้ยฟ้าก่อนเหรอ
ออกเป็นคนเป็นคนเป็นอะไรคน
เขียวไม่ดีละ เขียวไม่อุ้ย เหลือง
เออเออ
อันสุดท้ายอ่ะสีชมพูแน่นอน อุ้ยผ่านเลย
จริงเหรอ จะพูดอะไรอีสวยตอแหล
โอ้ยสีชมพู
ไม่เป็นไรคนน่ะ
สีชมพู
อ๋อมันไม่เหมือนกัน
โอ้ไม่เหมือนกัน
สีชมพูเหมือนกันเลย
เออ เอา
แล้ว
ยิงตายเอง
อีสีอะไรอ่ะ
ยิงตายในชีวิตจริงเลย
อ่ะ
สี
ยังยัง
เขียว
สีอะไร
อ๋อยังไม่จริงเหรอ
สีเขียว
เขียวเขียว
สีเขียว
เขียวเขียวยิง
เขียว
เขียว
แล้ว
เหลือง
อ่ะเหลือง
ก็ชมพูชมพู
เหลือง
เหลืองเหลือง
เหลืองเหลือง
ชมพู เมื่อกี้นางเหลืองไปแล้ว
เหลืองเหลือง
เหลือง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 
นางเหลืองไปแล้วนางซ้ายเหลือง นางซ้ายเหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองอย่าไปเชื่ออ่า
เหลืองชมพู เออ
หนูแกล้งอิง
อุ้ย
ไปไปทุกคนเราต้องขึ้นว้ายบินได้
กระโปรงหนูเปิดกระโปรงหนูเปิด
โอ้ย โอ้ยระวัง
อีโด
โอ้ยหลบขบวนระวังขบวน
ว้ายโพนี่ไอ้ว้ายแอะตายเลย
พี่ยังไม่ทันได้ไปไหน
ระวังระวังระวังในเปิดกระโปรงเปิดให้เห็นงูนะ
เยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ใส่เกงในไม่เป็นไรไม่โป๊
มาพี่
โอ้เหรอค่อยสบายใจหน่อย
ไม่เห็นกางเกงในแล้วหนูไม่เห็น
โอเคโอเค
ทำ
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
ทำไมเขายูนิคอร์นที่สวยอยู่ระหว่างขา
เออไม่ใช่ค่ะนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เขายูนิคอร์น
เออเออ
อ๋อ
เฮ้ยเขาบอกเขาบอก final boss final boss
โอเครอดแล้วเออเหลือขาดนกคนเดียวขาดนกคนเดียวอ่ะ ไม่น่าเชื่อพวกเธอเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่เหรอเนี่ยฉันคิดว่าฉันเนี่ยเป็นคนเดียวที่รอดแล้วนะเนี่ยเอาล่ะนี่คือสิ่งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ออกจากโรงงานแห่งนี้พวกเธอดูตรงรั้วนั่นสิมีช่องว่างเล็กๆอยู่น่ะฉันคิดว่าพวกเธอน่ะน่าจะแทรกเข้าไปในนั้นได้นบเอามาจากไหนอะเอาปืนใหญ่จากไหนนบ
อ่ะซื้อ
อ๋อร้านค้าเหรออ๋อนี่ไงมีแบบมีอาวุธด้วยนะทุกคน
หนูโดนดูด
เอารันอยู่ข้างในแล้วรันอยู่ข้างในแล้วทุกคนซื้อปืนเร็วปืนไปสู้เร็วมาแล้วมาแล้ว
หนูโดนดูด หนูโดนดูด
ตัวอะไรอะ เรนโบว์แดชเหรอ
โอ้ยโดนกัดโดนบีบคออ่ะ
โอ้มันมันเบี่ยงเรามา เรนโบว์แดชอ้วนมากอีดอ
โอ้โห
ก
ไหนเลยไม่ทำได้ยังไง
ใส่สร้อยคอทองคำด้วยพี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโอ้ยกู
่
มีคนยิงกูเรนโบว์แดชอ้วนมากโอ้ย
ไอ้ประเด็นสีสีน้ำเงินเหรอ
ใช่ใช่อีนั่นแหละอีอ้วนนี่แหละ เออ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 โอ้ยมันยิงมันยิงสู้
อุ้ยอะไรนะ
มันยิงสู้มันยิงสู้โอ้ยโอ้ยอีอ้วนวิจิ
ตัวมันยังไงตัวยังไง
ยิงมันดิยิงมันดิ อีเรนโบว์แดชว้ายว้าย
โอ๊ะ
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ว้าย ทุกคนระวังนะ
ได้เลยพี่ระวังยิงกันเองนะ
อ้าวยิงกูเลยใครจะยิงกูใครยิงกู
ยิงหนู
อ้าย
อุ้ยเจ็บมากเจ็บ
โอ้ ยโอ้ย
ทำอะไร
ยิงหนู
อ๋อ อ๋ออ๋อ
โอ้
อะ
ย
อะเจ็บ
โอ้ยอย่ายิงกันอย่ายิงกัน
อ้าว นบระวังโอ้ยไอ้นบยิงกูทำไมโอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตายแล้วกูจะตาย
อยู่คนละมุม อยู่คนละมุม อยู่คนละมุมอยู่คนละมุม
เออ เออ
อยู่คนละมุมอยู่คนละมุม
โอเคโอเคโอเค มันยิงกูมันยิงกูมันยิงตู้มันยิงตู้
ว้าย ไอ้เรนโบว์แดดโวแดดแดดแดดทำโวแดดทำโว
นี่ นี่นี่เออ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 เรนโบว์แดชเหรอฮะ
อุ้ยมันชาร์จอะไรวะมันชาร์จอะไรวะ
ไอ้ทอมหัวไก่ทอมหัวไก่
ระวัง
ว้ายข้างบนหัวบนหัวมันมันปล่อยทไวไลท์ลงมา
ไป
อ้า
ไปถึงตัวละ
ตายซะเออ
อุ้ยเรนโบว์แดดจะตายแล้ว
เออฉันก็ตายแล้วเออ
หนูยังไม่ตาย
อ้าวรันเข้ามาคนแรกนะ
รันรันสู้สู้รันสู้สู้
หนูโดนหนูโดนใครไม่รู้ยิงปืนใส่
อีนบอยู่คนเดียวอีนบยิงเออไม่ใช่พี่อีนบแหละ
ไม่ไม่ใช่ฉันแน่นอนอ่ะฉันไม่น่าพลาด
ไอ้นะ
รันสู้ๆรันเป็นบ้ายิงคนเดียวเล่นคนเดียว
หนูยิงหนูต่อสู้กับเอสโตเบิร์ของตัวเอง
โอเคแล้ว
เรียบร้อยตายแล้วฮ่า
มาแล้ว
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่
เออ
ประตูเปิดประตูเปิด
า
เรนโบว์แดชเวอร์ชันอิ่มหมามากเฮ้ยทุกคนมันมีรถรอรับเราอะ
ไหนดู
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นโรงงานระเบิด ตูม
เอา อุ้ย
อุ้ยรถไฟฟ้า
อุ้ย
เราวะ
เร็วๆขึ้นรถเร็ว
หนีหนีหนีเดี๋ยวนะนี่อีเด็กมันเป็นคนขับเหรอ
ไม่มีเครื่องบินหรอ
ไม่มีไม่มีขับรถพอ อย่าติดหรูอย่าติดหรูอย่าติดแกมอยู่
โอ้โห
โอ้ ลาวาจะโดนไหมเนี่ย
โกโก้คัน
ลองขี่เลนเรนโบว์แดชหนีปะ
ไม่โอ้โหมันบินไม่น่าขึ้นแล้วนะเรนโบว์แดชอะ
ชนสรุปชนตายข้างหน้ากูว่าแล้ว
เออ เบรกแล้วไงต่อ
อ้าวแล้วมันลงไปตอนไหน
อ้าว
บินปะ
คืออุ้ยลาวาขึ้นเหรอ
อุ้ยแล้วทำไงเนี่ย
อุ้ย อุ้ยต้องออกมาทุกคนออกมาเร็ว อ่า
อ๋ออืม
เจอแน่นอนพัทเทอร์ฟ้าพัทเทอร์ชาย
บัตเตอร์ไฟ
รถไฟมารายงานตัว
เจอพัทเทอร์ชายแน่ๆสรุปคืออีพัทเทอร์ชายคือบอสตัวสุดท้ายสินะ
แล้วเขาขับรถอะ
last boss ของจริง
อาจจะใช่
อาจจะใช
อันนี้ไงเขาจะขึ้นมาตรงกลางชัวร์
่
เออวายน่ากลัวนั่นไง
โอ้เราต้องยิงเหรอ
ว้ายเราต้องสู้
พัทเทอร์ชายมารายงานตัว
โอ้โห
โอ้ยน่ากลัวมากอีดอก
เหงือกดำมาก เป็นนางเงือกด้วยนะ
สูบบุหรี่ปะเนี่ยเออใช่เป็นนางเงือกว่ะ
อ้าว
อุ้ยอ้าวแล้วอ้าว
ไม่บอกต้องกระโดดเหรอ
อ้าว อ้าวอ้าว
ต้องกระโดดได้เหรอั
อ้าวตัวต วกูร้องหนตัวกูร้องหนอ้าวแอะตายเลย
เลยละอ้าวทุกคนเป็นอะไร
ตายทุกคนตายไง
หรือแค่ต้องหลบต้องยิงป่ะหรือแค่ต้องหลบ
ต้องยิงต้องยิงด้วยหลบด้วย
เป็นนางเงือกมาพี่กับ
วาย วายวายน่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมากมันมันจะมันมันขึ้นโอ้ยมันมันไม่ขึ้นนั่นนั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
ไป
ว้ายกูตกเลยอีดอก
มันอยู่ไหนอะ วาย นี่แหละยิงแม่งหรือยิงไม่ได้วะหรือต้องหนีเรื่อยๆวะ
ยิงยิงไม่ได้ต้องหลบเรื่อยๆต้องหลบเรื่อยๆ
นี่อ๋อมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว อุ้ยน่ากลัวมากอีดอก
ต้องหลบไปก่อนใช่ไหมต้องหลบไปก่อนใช่ไหม
ใช่เราไปกลับมันจะขึ้นมาเอง เออ มาดีมาดีมึงอย่ามองหน้ากูสิมึงดูบุหรี่มาหรือเปล่าปากดำเชียงเหงือกดำด้วย โอ้ยสวยสวยเว้งสวยเว้ง
เอาดิเอาดิ อย่าเพิ่ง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 ยังมีไม่ได้
โอ้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว มันมัน
ไปหา
วาย
พี่อยู่หนู
อุ้ยอุ้ยน่ะ
โอ้ยนางนางเอาจริงนะ
นางเงือกหงอคงนางเงือกหงอคง
เออ เออนี่แน่ เออเออ ขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมาแล้วเหรอขึ้นมาเหรอ
แค่อะไรแค่อะไรตาย
ขึ้นมาเหรอเออตายอุ้ยตาหลุดเลย
ตาหล่นเลยอ่ะ
โอ้ถ้าหล่นลงมาเลย
อุ้ยน่ากลัวมาก
อุ้ย
อุ้ยเหยียบ
โอ้โห
เหยียบมันขึ้นแล้วโอ้โหโอ้โห เอาเอาอีนี่ไฟติดขา
เอาเอาไป
โอ้ย
ทำไมเขาไม่กลิ้งทำไมเขาไม่กลิ้ง
เออ
เอ้ย
อะไรคืออะไรอ่ะให้เข้าไปในไหนอ่ะ
เอาหัวเราะเฉยเลย ต้องตามมันไปไหมเนี่ย
อาจจะฟิล
หรอ
อ๋อโอ้ยเอา
โอ้ย
ยิงอะไรอ่ะ
กระเด็นตายเลย
ตายเลย
ไหนลองเข้าดิ
เขาเหมือนพาไปอีกแมปนึงอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
อ๋อทุกคนเรามาโผล่ที่แมปไหนก็ไม่รู้ว่ะน่ากลัวมาก
อ๋อ นั่นน่ะสิ
เอ้ยนั่นสิ
แต่ว่าพวกเราก็สามารถหนีจากม้าโพนี่ออกมาได้แล้ว
เย้
บอกเลยว่าเนี่ยจะไม่เล่นม้าโพนี่ต้องไม่ดูม้าโพนี่อีกแล้วเพราะว่าน่าน่ากลัว